안녕하세요 พินซาชิมิจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ไปอยู่ในช่องพินซ่าผู้ชายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกว่าเราได้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ ที่จริงได้นานแล้ว แต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะบอกนะคะ แล้วก็จะมาประกาศว่าเราเนี่ยได้ช่องใหม่แล้วนะทุกคน นี่พร้อมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เราก็ต้องสร้างช่องใหม่เนาะ แต่คือเราจำรหัสบัญชีเดิมไม่ได้อะทุกคน คือเราจำไม่ได้จริงๆอะ ก็มันเป็นคนขี้ลืมอะ คือเราเป็นคนขี้ลืมนะทุกคน คือรอแป๊บนึงนะ ว่ามันอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยมีนะ นี่ทุกคนช่องเรานะรูปภาพเหมือนเดิม ชื่อช่องเหมือนเดิมนะทุกคน นี่ก็วิดีโอของเรานะ เราก็ลงไปรอบหลายรอบแล้ว แล้วก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพอะนะ คือไปอยู่กับป้ามานะทุกคน คือมีคนดูแต่ไม่มีคนติดตาม ไปดูดิ โอ้ นี่ทุกคนนี่คือคลิปของเรา นี่คือคลิปของเราในช่องใหม่ ถามว่าช่องใหม่มีคลิปไหนที่ตัดต่อเองบ้าง นี่ค่ะ คลิปนี้ค่ะ คือคลิปนี้ตัดกากมาก เพราะนี่คือการตัดต่อครั้งแรกของเรานะทุกคน ช่องก็ไม่มีเพราะเราไม่ได้เปิดการรับรองนะทุกคน เราก็ไม่ได้เขียนอะไรนะคะ คือนี่เราก็ได้เขียนตั้งนานแล้ว นี่โทรศัพท์เครื่องเก่าแม่เรานะทุกคน เพราะว่ามันเข้ามาตั้งแต่ 2018 แล้วเนอะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน คือเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะทุกคน แล้วก็ไม่ตัดต่อเหมือนเดิมนะ เราก็จะไม่ตัดต่อนะ ชอบคลิปนี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ด้วยนะ